สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องแพรวค่ะ จากศูนย์ประสานงานโครงการบรรพชาสามเณรต้นแบบสู่ AEC ค่ะ วันนี้น้องแพรวจะพามาชมบรรยากาศของการชวนบวชของแต่ละที่ ปีนี้ถือว่าทั่วประเทศคึกคักมากค่ะ เพราะว่ามีการลงพื้นที่ชวนบวชทั้งหลังเสร็จธุดงค์และก่อนธุดงค์ก็มีการลงพื้นที่กันอย่างเต็มที่ พอเสร็จธุดงค์แล้วทางทีมผู้ประสานงานV-Starและพระอาจารย์ในจังหวัดก็ลุยลงพื้นที่ชวนบวชกันอย่างเต็มที่ค่ะ ส่วนบรรยากาศของแต่ละที่จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวไปรับชมภาพกันเลยค่ะสำหรับจังหวัดจันทบุรีนั้น วันนี้ยอดใบสมัครมีสูงถึง 131 ใบทำได้อย่างไรกันนั้น น้องตั๊กผู้ประสานงานจังหวัดจันทบุรี เผยกลยุทธ์ในการชวนบวชในครั้งนี้ว่า ยอดจะได้นั้นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกระดับชั้น ตั้งแต่ผู้บริหาร ครูผู้ประสานงาน ผู้นำบุญ และพระอาจารย์ เมื่อวันที่ 8 9 และ 15 มกราคมที่ผ่านมานั้น ได้จัดโครงการชวนบวชสามเณรเตรียมความพร้อมสู่ AEC โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ฮิรันเทศชวนบวชนักเรียน ครูผู้ประสานงานจัดตารางให้นักเรียนม.4 ถึงม.5 ทั้งหมด 16 ห้อง เวียนกันมาฟังธรรมะจากพระอาจารย์ พร้อมกับมีทีมผู้นำบุญนำโดยพี่ตุ้มคอยเป็นทหารราบช่วยน็อกอีกทีหนึ่ง พระอาจารย์เทศวันละ 7 รอบ 3 วัน รวม 20 รอบ น้องตั๊กผู้ประสานงานกล่าวว่าพลังความเข้มแข็งของทีมงานในจังหวัด เป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จภารกิจชวนบวชจึงทำให้ยอดใบสมัครของจังหวัดจันทบุรี มียอดสูงถึง 131 ใบ มีโรงเรียนเบญจมราชูทิศที่มียอดใบสมัครสูงถึง 120 ใบ โรงเรียนคิชกูฏวิทยา 6 ใบ และโรงเรียนศรียานุสรณ์ 5 ใบค่ะ มาดูทางภาคตะวันตกค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยผู้ประสานงานV-Star กัลยาณมิตรประออนรัตน์เผยว่าลงชวนบวชครั้งแรกก็มีน้องๆสนใจมาสมัครบวชถึง 12 คน นำทีมโดยอาจารย์คำเพชรระดาเขต ลงชวนบวชที่โรงเรียน 300 ยอดวิทยาคม บรรยากาศดูคึกคัก ได้รับการตอบรับจากน้องๆเป็นอย่างดีค่ะ ขึ้นมาดูบรรยากาศที่เชียงใหม่ แรงไม่แพ้กันค่ะ พอเริ่มทำหน้าที่ชวนตั้งแต่มีงานธุดงค์นำทีมโดยพระอาจารย์กล้าธรรม เพราะนอกจากจะชวนมาต้อนรับพระธุดงค์แล้วก็ยังชวนบวชด้วย วันนี้ชวนพี่น้องชาวไทยใหญ่มาต้อนรับพระธุดงค์แล้ว ยังชวนบวชได้อีก 12 คนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศใน 3 จังหวัดที่นำมาให้ชม ส่วนบรรยากาศทั่วประเทศนั้นจะเป็นอย่างไร จะนำมาฝากท่านผู้ชมในอาทิตย์ถัดไปนะคะ ส่วนวันนี้น้องแพรว พรณภารัศมีเพ็ญจากศูนย์ประสานงานโครงการบรรพชาสามเณรสู่ AEC รายงานค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะพบกับฝนทิพย์ทิพย์นภาพรหมวดใหม่จากกองประสานงานชมรมพุทธกันอีกครั้งนะคะค่ะก็วันนี้นะคะจะมาอัปเดตค่ะสถานการณ์นะคะเกี่ยวกับการตามธรรมทายาทนะคะในรั้วมหาวิทยาลัยกันบ้างค่ะเพราะว่าช่วงนี้นะคะกระแสของการชวนธรรมทายาททั่วประเทศต้องบอกว่าตอนนี้คึกคักมากๆเลยล่ะค่ะเริ่มต้นกันนะคะกันที่ภาคกลางก่อนเลยนะคะตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสของภาคกลางนั้นนะคะยอดเนี่ยโหเรียกว่าพุ่งขึ้น พรวดพลาดเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าตอนนี้น้องๆเนี่ยได้ทำหน้าที่กันอย่างถึงตัวถึงใจนะคะอย่างแรกเลยนะคะน้องๆก็เรียกว่าตอนนี้ได้ช่วยกันติดนะคะสื่อนะคะซึ่งจะบอกว่าปีนี้เนี่ย ทางชมรมพุทธศาสตร์นะคะได้ระดมนะคะในเรื่องของสื่อเยอะมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้นะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะซึ่งจะบอกว่าน้องๆชมรมพุทธนะคะได้ลงการทำหน้าที่ทุกวันเลยนะคะแล้วก็ยอดที่เข้ามาพุ่งขึ้นตอนนี้นะคะถล่มทลายมากๆเลยนะคะเพราะว่าน้องๆเนี่ยค่ะเรียกว่าได้ทำหน้าที่ทั้งบุญหยาบแล้วก็บุญละเอียดนะคะเริ่มต้นตั้งแต่การสวดมนต์นั่งสมาธินะคะสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรทุกวันเลยนะคะก่อนที่จะไปทำหน้าที่มีการรวมใจนะคะของขุนพลที่จะลงพื้นที่ไปชวนน้องๆในมหาวิทยาลัยกันนะคะก็ต้องเป็นกำลังใจนะคะให้กับมจพ.นะคะรวมถึงทุกๆมหาลัยนะคะในภาคกลางด้วยนะคะในส่วนของภาคเหนือกันบ้างนะคะขึ้นไปแอวเหนือกันนะคะทุกมหาลัยในภาคเหนือเรียกว่ามีการช่วยกันนะคะอย่างเรื่องของการระดมสื่อนะคะตอนนี้ลงไปติดกันนะคะทุกซอกทุกมุมในมหาวิทยาลัยกันเลยและไม่ใช่แค่นั้นนะคะต้องบอกว่า ต่างมหาลัยเนี่ยก็มีการไปชวนนะคะข้ามมหาวิทยาลัยกันด้วยนะคะเรียกว่าสร้างกระแสกันในภูมิภาคของตัวเองได้อย่างคึกคักแล้วก็เหนียวแน่นมากๆเลยแล้วก็ตอนนี้เห็นได้ข่าวมาว่ามีน้องๆนะคะได้โทรศัพท์มาสมัครกันบ้างแล้วเหมือนกันส่วนยอดจะเป็นยังไงนั้นนะคะก็ต้องเป็นกำลังใจแล้วก็รอติดตามกันนะคะในส่วนของภาคตะวันตกและภาคตะวันออกนั้นต้องบอกว่า สองภาคนี้นะคะสามัคคีกันมากๆเลยนะคะได้เรียกว่าได้รวมตัวกันนะคะไปช่วยกันนะคะในแต่ละภาคลงชวนกันถึงตัวถึงใจเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเจ้าของบุญนะคะน้องๆที่รอนะคะข่าวดีนี้นะคะกำลังรอพี่ๆชมรมพุทธนะคะกันอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคตะวันตกนะคะลงไปปุ๊บนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าโหเจอน้องผู้มีบุญนะคะเขียนใบสมัครปั๊บเลยนะคะเรียกว่าง่ายๆแบบนี้เลยทีเดียวนะคะต้องบอกว่าสร้างความตื่นเต้นแล้วก็ขนลุกทุกจังหวะของการตามนะคะธรรมทายาทในปีนี้ อย่างมากมายเหลือเกินนะคะแล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกกันบ้างนะคะไปกันที่ม.บูรพานะคะต้องบอกว่าตอนนี้มีการปรับนะคะกลยุทธ์นะคะในส่วนของเชิงรุกนั้นนะคะเรียกว่าชวนกันอย่างเต็มที่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้ามหาวิทยาลัยมีการสื่อนะคะติดสื่อกันอย่างล้นหลามเลยนะคะเห็นกันเรียกว่าใครไม่รู้จักธรรมทายาทม.บูตอนนี้ถือว่าเชยมากๆเลยนะคะส่วนในเชิงตั้งรับนั้นนะคะก็มีการรักษาแล้วก็มีการประคับประคองน้องๆที่สมัครแล้วนะคะเพื่อจะไปถึงฝั่งนะคะเรียกว่าช่วยกันทั้งเชิงรุกแล้วก็เชิงรับกันเลยทีเดียวนะคะในส่วนของอีสานนั้นนะคะนำโดยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีต้องบอกว่าตอนนี้ประธานนะคะ alert มากเลยนะคะตอนนี้ก็ได้มีการเรียกว่าติดนะคะโปสเตอร์ขนาดยักษ์นะคะเป็นที่จับตามองของคนในมหาลัยมากๆเลยแล้วก็นอกจากนี้ก็ได้มีการผสานนะคะกำลังของผู้นำกิจกรรมนะคะสโมสรต่างๆนะคะทุกคณะเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าขยายหัวใจสุดๆเลยนะคะในการที่จะนำนักศึกษาในมหาลัยนะคะมาอบรมธรรมทายาทในปีนี้นะคะ ถึง 1,000 คนนะคะส่วนตอนนี้ยอดนะคะต้องบอกว่าหลั่งไหลเข้ามานะคะไม่ขาดสายเลยในแต่ละวันนะคะม.อุบลมีเคล็ดลับค่ะที่จะมาบอกม.อื่นๆนะคะมหาวิทยาลัยอื่นๆนะคะทั่วประเทศเลยต้องบอกว่าบุญละเอียดนั้นสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าทุกวันเนี่ยจะมีการรวมใจทีมแล้วก็มีการสวดธรรมจักรนะคะซึ่งถือว่าเป็นเคล็ดลับนะคะที่สำคัญมากๆเลยนะคะค่ะในส่วนของภาคใต้นะคะเดี๋ยวเราจะล่องใต้ไป ดูกันนะคะว่าปักใต้จะมีอะไรกันบ้างอัปเดตกันที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะคะตอนนี้ต้องบอกว่าน้องๆนะคะหลังจากที่มีการประชุมกันแล้วก็ cheer up กำลังใจนะคะกับพระอาจารย์นักศึกษาผู้มีบุญค่ะตอนนี้ก็สมัครนะคะกันเข้ามาล้นหลามกันเลยทีเดียวนะคะโอ้เรียกว่าโครงการนี้นะคะตอบรับนะคะตอบโจทย์ของเด็กวิศวะเลยทีเดียวนะคะไปที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลานายกสโมสรคนใหม่นะคะของ วิศวะนะคะต้องบอกว่าโอ้คนนี้นะคะหัวใจไม่แพ้มอ.เลยนะคะอยากที่จะนำนิสิตนักศึกษานะคะมาอบรมธรรมทายาทนะคะในส่วนของโครงการดีๆแบบนี้นะคะที่ ชมรมวิทยาศาสตร์สากลได้นำเข้าไปนะคะเพื่อให้นิสิตนักศึกษานะคะได้ใช้ช่วงเวลาของการปิดภาคเรียนนี้นะคะมาฝึกฝนอบรมตัวเองกันนะคะธรรมทายาทครั้งนี้นะคะสำเร็จแน่นอนนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมคนไหนนะคะที่มีบุตรหลานหรือว่ามีใครที่สนใจอยากจะบวชในช่วงภาคฤดูร้อนนี้นะคะก็สามารถโทรมาติดต่อนะคะได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝนทิพย์หมวดใหม่รายงานพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ